ลุงเนี่ยอย่างนั้น
ใส่แมงแด้ครับ
ใส่แมงแด้
ครับ นี่
มันแด้อย่างใดอะลุง
นี่นี่ ที่เวลามาคั่วแล้วมันติดกับเป็นปุกเป็นปุก
อันนี้แมงบ้งน่ะ
ครับถ้า เอฟ ซี หันในคลิปลุงขี้เมานะครับ อย่าไปหันที่ลุงไปเก็บแมงบ้งอ่ะ
โอ้โห
แมงบ้งแด้ที่ลุงว่าแมงบ้งขี้เหล็กนั่นนะหนอนผีเสื้อฮะนะอันเนี้ยบอกกองมัน
อ๋อ
มาอยู่ในกระสอบแล้วมันก็จะกลายเป็นแด้ไงในนี่แม่ครูนะ
อืมโอ้ ขอโทษนี่เหรอเอฟซี
ถ้าแม่ครูมีก็
เออไม่ถ้าจะมีอยู่
เนี่ย
<laughs> ถ้าจะมีอยู่แต่ก็บ่เคยไปเก็บแล้วก็บ่เคย
ดู
เอามาอย่างอี้น่ะลุง
นี่นี่ เอา
แต่
นะ
เคยกินอยู่ เคยกินตอนที่เปิ้นคั่วแล้วเนี่ยเปิ้นขายแล้วจะเอี้ยบ่ได้ฮู้บ่ได้หันตอนที่มันเป็นแมงบ้ง
ครับ แล้วก็ ครับ
หันในคลิปลุงอะหันแมงบ้งละอ้า
เนี่ยเนี่ยจากแมงบ้งนะแล้วมันก็จะหลอกกาบ
ตายแล้วลุง
<laughs> ครับ
โอ้จะกลัว
เอามาไว้คืนหนึ่งอ่ะ
จะกลัวที่สุดเลยแมงบ้งนี่นะลุง
เนี่ยเนี่ยมันมันติดใบไม้จะเอียกอะ
อันนี้ อ๋อ
สมัยแต่ก่อนนี่เปิ่นไปเก็บตอนที่มันติดใบไม้อยู่เจี๊ย
อื
เปิ่นบอกเอาเป็นแมงบ้งมานะสมัยก่อนนะครับ
ม เจ้า
เปิ่นจะไปเก็บเจี๊ยคนเฒ่าเปิ่นเอาข้องมาหาเก็บได้ใส่ข้องใส่ข้องมาแต่แต่
โอ้ ลุงเก็บเป็นแมงบ้งเนาะ
ครับแต่ประเดี๋ยวนี้มันไปตามยุคตามสมัยต้องเก็บเป็นแมงบ้งเพราะว่ามันมันง่าย
อืม
เนี่ยมาถึงเขาก็มาใส่อีก
เก็บเป็นแมงบ้งเอาใส่กระสอบไว้
ครับ
เอาใส่กระสอบแล้วลุงเอามาไว้กี่คืน
คืนเดียว ยัง
เอามาไว้คืนเดียว
เขาเก็บวันนี้เนาะแมลงมาปุ๊บเขาก็มัดห้อยไว้
เจ้า โอ้
ข้ามคืนแล้วก็แมลงแห่งวันเขาก็มาเตะพอ
<laughs> ลุง
มันจะไตมาเกาะอยู่เนี่ยมันก็จะ
ลุง
ฮะ
ลุงเอาอันกระสอบแมงบ้งไปห้อยข้างฝาแล้ว
ห้อยอย่าง
<laughs> ก็เมียลุงบ่ฮู้ก็เดี๋ยวไปใส่เข้า
<laughs>
<laughs> มันจะสะดุ้งแมงบ้งนะกะ
โอ้เอาเมียลงนี่นะมันจะกลัวแมงบ้งหรือแมงบ้งจะกลัวมันหมูนะขนาดลุงมันยังด่า
บ่ <laughs> เต่าเดียวกันนะกะลุง
นะ
ฤทธิ์อันใดไม่
นะ
ลุง
ยุคนี้เขา แบบว่ามันมันไปตามยุคตามสมัยนะแม่ครูถ้าเขาไปเก็บเป็นแด้นะ
อืม
มันบดตานเปิ้น
มันเป็นได้อ่ะ
เปิ้นตื่นมาเปิ้นไปเอาไฟฉายไปส่องเอากันละ
ปะท่อ
เหมือนคนซ่องเห็ดไปเดียวนะกะเนาะ
อืม
ลูกที่สองที่สามไปส่องเห็ดอ่ะ
มันแปลงกะลูกกันกะลุง
แม่นลูกกันแป้งครับ
อ๋ออีเอาไปขายเนาะ
ครับแต่อันนี้เอาเฮาเอามาปอกกิน
อืมอันอย่างล้ำเหลือน่ะศูนย์ที่ขี้เหงื่อน่ะ
นั่นมันมันอยู่มันอยู่นี่นี่นี่
โอ้
สมัยแต่ก่อนนี่มันอยู่แต่ใบไม้เอาก็ไปเก็บเอา
พอเนาะ เอฟซี
นะ
<laughs> เป็นปุกเป็นปัวเนาะ
เดี๋ยวนี้มันง่าย
อย่างปัวมันลำไยด่ะ
เอามาเป็นแมงบ้งนี่แหละเอามาไว้บ้านเนี่ยผมต้องไปยืนตากแดดเก็บละเอียดเนาะ
อืม แล้วในนี่มันมีจีนกะ
มันมันมีมันมีเนื้อมันเป็น
จีน มันมีเนื้อเนาะ
ถ้าเอาไว้แหมสักวันมันจะกลายเป็นแมงกำเบ้อหรือว่าผีเสื้อ
อืมลุงยังบอกเอาปล่อยให้มันเป็นแมงไออย่างผีเสื้อเนี่ยเอาแป้งกระเบอร์อ่ะ
โอ้เอามากิน <laughs> กันปล่อยอย่างไร
<laughs> ก็
เออ
ลุงก็เอาล้อมันเป็นผีเสื้อแล้วเขาก็ปล่อยให้มันบิน
โอ้
ออกสู่ธรรมชาติเอี่ยลุง
อ๋อ เอาให้หมด จอเจอคนใจบุญนะมัน
ใช่
<laughs> ก็เอามากินนะที่เพิ่นก็ปล่อยเป็นผีเสื้อมัน
เดี๋ยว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 อ๋อเนาะ
พอยังมรกตอะดะ
เออก็มันงามดีแล้วฮะ
นะ
ฮะนั่นแหละลุงก็ยังเอาไปคั่วกิน เปิ้นถึงว่า วิถีชีวิตแต่ละบ้านเนาะอาหารพื้นอันยังก็
ครับ ครับ อาหารพื้นบ้าน
พื้นบ้าน อาหารเมียงเมียงเนี่ยกะ
บางคนถามว่ามันจะไปทำลายวงจรชีวิตชีวิตมันก็บ่ทำลายนะครับ คือว่าเปิ้นกินกันมาเป็นหมูกี่สิบปีแล้วมันก็ยังมีมาอยู่เรื่อยๆมันบ่ได้สูญหายเพราะว่า
อ๋อ บ่สูญพันธุ์เนาะ
โอ้บ่สูญพันธุ์ครับ
อืมมันออกมาเรื่อยๆเนาะลุงเนาะ
มันบ่ฮู้ว่ากี่ล้านตัวมันออกมาครับแต่คนก็คิดมาเก็บมากินก็คือส่วนหนึ่ง
อืม เก็บมันบ่ควายเนาะลุงเนาะ
โอ้มันบ่ค่อยครับที่มันเป็น
เออ
บุญไปตามดินตามเนี้ยนะครับ
ลุง เอ่อ ลุงกำมากำมาเป็นใส่อุ้งมือมา
เอาไม่คู่กันก่อน
เออกำมันก่อนเดียวก่อนเออนะอันนี้คือ
นี่
หนึ่งหนึ่งไข่มีผีเสื้อหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
อ๋อบ่ได้หลายตัวเนาะ
เออไปเจอเลยมันมันบางมาอันนี้นี่ก็จะมีปีกออกมาแล้วฮันก็ปีกกัมเบอร์น่ะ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 ฮันก็
อื มอืมอืมอืม
น่ะน่ะ
ลุงเอาละไว้วันพุธกี่วันเนี่ยมันจะเป็นอ่ะ
สักสองสองวันก็ถ้าจะเป็นกัมเบอร์แล้วก็หาเนาะ
อืมเจ้าอันเนี้ย เอฟ ซี เนี่ยเอาละไว้มันก็จะเป็นกัมเบอร์เขาเอาใส่กะละมังละไว้นี่มันจะเป็นกัมเบอร์ก่อนหรือว่าต้องใส่
วันนี้ใจถ้าเป็นกระสอบเนี่ยมัดไปจะเอะมันจะเป็นอยู่
ในกระสอบ โอ้เนี่ยตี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  ตีลุงตีตีแต่แต่เนี่ยพอพอตรงนั้น
ครับ อืม
มันนักแต่น่ะเอฟซีนะว้าเป็นพวกเป็นพวกปะนะโอ้โหพอไหนปะเนาะเอา
อืม
เอาถ้าอย่างอีนี่พอได้อยู่แต่ถ้าเกือบดึบกับดาบนี่พอบ่ได้ลุง <laughs> หัวใจจะวายเด้นะเจ้า
ครับ
เอฟ ซี บ้านไผ่หมีพองเจ้าแต่เปิ้นก็กินกัน
กินครับ
ตึงจันตึงเจตึงโจ้เนาะลุงเนาะมันก็เกิดมาจากธรรมชาติอ่า
ครับ สัตว์เลี้ยงโลกเหรอ
อ่าเลี้ยงโลกเนาะ
ครับ
สัตว์เลี้ยงโลกเนาะ อ่าสารพัดอย่างนะเจ้าเนาะลุงก็ใส่เอี้ยแล้วก็ลุงจะต้องบีบเอาขี้ออกก่อน
อ๋อหมดบีบครับ
<laughs> มันมี
บีบก็คือ
ขี้
<laughs> กินเรื่องอย่างอี้แหละครับแหล่งรวมโปรตีนทั้งนั้นน่ะ
แล้วลุงลุง
ครับ
แล้วนี่มันก็มีชีวิตเนาะ
ผมมันก็มีนะกับแม่ครูก็โอ้อย่างใหญ่อ่ะ ก็มีคือมันมันจะพักหรอ
โอ้จนลุงใจอ่อน เดี๋ยวลุงเอาไปบ่มที่ต้นกล้วยมัน
เอาละ ก็หั่นกระเบ้ออ่ะ
เออเออเอาเนี่ยก็ลุงก็เอาไปบ่มที่กอกอีกกับอย่างก็
<laughs>
กอกกล้วยหมดนะ
โอ้ บกินนี่
ก็กินโยกินที่มันขายนะลุงเขาก็บ่ฮู้เปิ้นว่าแด้แด้อีเนาะ
แต่อันอันนี้ใครเพิ่งเอาไว้อะ
เฮาเฮาก็นึกว่ามันไอ้หยังก็นึกว่ามันเป็นรถด่วนนะลุงบ่ใช่กะ
เอารถด่วนทำอย่างหนึ่ง
คนละอย่างกันอีเนาะเจ้าเนาะ
ครับรถด่วนนั่นแมงแน่แมงแน่แมงแน่
อื มเจ้า เนาะ เนาะเออ
จริงกี่แต่กับประตู
ลุงลุงลุงเดี๋ยวขอถามเตอแล้วมันจะได้ว่ามีสีน้ำตาลสีเขียวอ่อนสีเขียวเข้ม
อ๋ออันนี้ก็เป็นกับเบอร์ปีกสีฟ้าอันนี้กับเบอร์ปีกสีน้ำตาล
อ๋อออกมามันก็จะเป็นผีเสื้อที่น่าฮักเนาะ
ครับ
เป็นสีเป็นสีออกมาเอี้ยเนาะ
ครับคิด้
โอ
คิดว่าอันนะคาดว่ามันจะเป็นเช่นนั้นนะ ก็บอกเลย
<laughs> แล้วเมียลุงมีไหนลุงยังมือมาใช้จอยเนี่ย
สักสัก สักวันจะสักวันเขาจะลองเอามันเป็นผีเสื้อพอ
<laughs> ลุง
นะ
แล้วเมียลุงหันนอนรับอันอย่างก็
โอ้
แกว่ง
ปุ่นไปแอวกาดปุ่น
โอ้
ถ้าจะไปเล่าขวัญไปกาดปุ่น
ก็นึกว่ารับเอ็มใจกะ
<laughs> รับลูก
แล้วไผ่ตีนไผ่แม่นแก๊กแดกค่ะ
<laughs>
<laughs> อีล่าก็ว่าน้องกุ้ง
นี่ล่ากะ
กะ <laughs> นี่ล่ามไปไหนกะ <laughs>
ครับ ล่ามันกลัวแมงบุ้ง
เออมามานะสักวันเอาอีล่าไปไปเก็บนะลุงเนอะเอาไปเลยลุงมันไปแน่จะได้
เนาะ
<laughs> แมงบง
ล่ากลัวแมงบุ้งผมไปที่กินนะอยู่มันเป็นปุกเป็นปุกนะ
<laughs> กินกินนี่กินได้เนาะ <laughs> แต่แต่ไปเก็บนี่เก็บมาได้มันก็บ่แน่ลุงเอาขี่คอ <laughs> ไอ้ลากขี่คอไปเก็บแมงบง <laughs> เต้าอีกันเด้อ
<laughs> ก็ขาย
เอฟ ซี ที่พระมันจะสวยพ่อลุงกันนะเจ้าเพื่อลุงจะยะใด จากนี้ไปแล้วลุงจะยะใดเอาไปล้างกับลุง
ครับเอาไปลวกแล้วก็
อืมจะไปลวกโอ้โห
ก็
<laughs> ขอปล่อยไปเต้น
โอ้โห
สอบนี่นะ <laughs> โชคดีทุกท่านทุกคนนะเจ้า เอฟ ซี ถ้ามันเป็นกัมเบอร์ผีเสื้อและที่พระวันจะสวยจะทายให้ เอฟ ซี พอกันแหมกำนะเจ้าเนาะปีที่แล้วในลุงเก็บนักนักเนาะ
ปีแล้วนะครับ
เจ้าปีแล้วนักนะเจ้าปีนี้
สองกระสอบกันปีแล้ว
ปีนี้นี่ลุงบ่เคยตันเปิ่นละลุงเมาไปงาน <laughs> นี่ขอบคุณนักๆโชคดีทุกท่านทุกคนเนอะเป็นกำลังใจให้กันนะเจ้าโชคดีทุกท่านทุกคนสวัสดีเจ้าลุงสวัสดีนะ <laughs> ตกเหียเบอร์
ครับผมสวัสดีครับ